มาค่ะพี่น้อง สิพามาผัดยำกุ้งจ่อม อร่อยอร่อย อันดับแรก ใส่ไข่ก่อน เอาไข่ลงไปผัดก่อน อ่ากล้อง ผัดไข่ให้สุกก่อนพี่น้อง อันดับแรก วัตถุดิบ กุ้งจ่อม เครื่องยำ ไข่สุกแล้ว เอากุ้งจ่อมลงไปผัดพี่น้อง มักเค็มมักหวานส่ำใดก็เติมเอา เครื่องปรุง ผงนัวใส่หลายๆ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ผัดกุ้งจ่อมกับไข่ให้เข้ากัน กุ้งจ่อมสุกแล้ว เอาเครื่องปรุงลงไปพี่น้องเอ๋ย เอาเครื่องปรุงลงไปใส่ ให้หมดทุกอย่างพร้อมกัน คนให้เข้ากันพี่น้องคนให้เข้ากัน หอมหอมพี่น้อง ผัดกุ้งจ่อม หน้าตาจะประมาณนี้ ผ่อนไฟลงพี่น้อง ผ่อนไฟลงไฟแรง อ่า อ่ะ ผ่อนไฟลงให้เป็นไฟเบาๆ อ่า ผัดไปให้เครื่องเข้ากันดี แล้วมาเติมเครื่องปรุงทีหลังพี่น้อง เติมผงนัว อืม แล้วแต่ไผสิมักน้อยมักหลายมักส่ำใดก็เติมเอาเด้อพี่น้อง